สวัสดีครับแฟนทุกคนนะครับผมจะเคยเป็นประจำทุกวันนะครับกับเจ๊ดำอัพข่าวจะมาอัปเดตข่าวคราวการลูกหนังโลกนะสั้นๆกระชับฉับไวได้ใจความรู้เรื่องไปเลยในหนึ่งคลิปตรงนี้ก็ลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ติดตามมันไว้นะ Toon United featuring กับเจ๊ดำทุกวันเลยเอาวันนี้เป็นเรื่องราวของโมซาลาห์ยักษ์หน้าและก็ยักษ์เอวนะจ๊ะตัวรุกทีมชาติอียิปต์ของผู้พิพรีลิเวอร์พูลนั่นเองนะซึ่งปัจจุบันเนี่ยนะเจ้าตัวเนี่ยนะกดประตูที่ 20 ไปเรียบร้อยในซีซั่นนี้ในเกมที่ถล่มสปาร์ตาปรากไป 6-1 ที่แอนฟิลด์เมื่อวันก่อนเนี่ยนะแล้วก็ถือว่าเป็นผู้เล่นคนแรกในประวัติศาสตร์การก่อตั้งสโมสรของลิเวอร์พูลเลยนะที่ยิงประตูเกิน 20 ประตู 7 ฤดูกาลติดต่อกันโอ้โหโคตรโหดนะสำหรับโมซาลาห์นะในประวัติศาสตร์ 130 กว่าปีของลิเวอร์พูลเนี่ยมีนี่เป็นคนแรกเลยที่ยิงแตะหลัก 20 ประตู 7 ซีซั่นติดนะโดยโมซาลาห์เนี่ยในวัย 31 ปีเนี่ยเพิ่งยิงประตูที่ 20 ของฤดูกาลนี้ไปเนี่ยนะก่อนหน้านี้เปิดตัวในปี 2017-2018 เนี่ยยิงไป 44 ลูกซีซั่นถัดมา 27 ลูกถัดมาอีกปีหนึ่ง23 ลูกนะและจากนั้นนี่ก็เก่งขึ้นมาเรื่อยๆเลยในฤดูกาล 2020-2021 ยิงไปถึง 30 ประตูซีซั่นถัดมาเนี่ยนะก็ยิง 31 ประตูก่อนที่ซีซั่นที่แล้ว 2022-2023 กดไป 30 ประตูในทุกรายการที่ทำการแข่งขันถือว่าโหดมากนะ 7 ฤดูกาลติดเข้าไปแล้วที่โมซาลาห์ยิงเกิน 20 ประตูให้กับลิเวอร์พูลโอ้โหร้อนแรงเหลือเกินนะสำหรับโมซาลาห์ยักษ์หน้าแล้วก็ยักษ์เอวนั่นเองนะจ๊ะก็ถือว่าเป็นหนึ่งคนที่ ถ้าเกิดฟอร์มดีไม่มีอาการบาดเจ็บลิเวอร์พูลเนี่ยจะขาดเขาไม่ได้เลยแล้วก็เป็นเดอะแบกของหงแดงมาตั้งแต่ย้ายมาจากโรม่ามาอยู่กับลิเวอร์พูลเมื่อ 7 ซีซั่นก่อนนั่นเองนะโอ้โหยอดเยี่ยมเหลือเกินแฟนๆอยากจะชื่นชมอยากจะยกย่องอวยชัยอวยพรอะไรโมซาลาห์คอมเมนต์มาบอกกันได้นะแล้วก็ถือว่าเป็นหนึ่งคนที่ยิ่งใหญ่เป็นตำนานหงแดงไปเรียบร้อยไม่ว่าจะจบฤดูกาลนี้จะอยู่กับทีมต่อหรือจะย้ายตามเยนคล็อปที่อำลาลิเวอร์พูลก็ตามนั่นเองสำหรับโมซาลาห์นะอ้าวก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ติดตามไว้ทุกช่องทางเรา Toon United featuring กับเจ๊ดำทุกวันพรุ่งนี้มาอัพข่าวกันมาวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ